ผมเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นงูใน Minecraft และผมจะใช้ลิ้นของงูในการช่วยเหลือเพื่อนของผมในวันนี้ ใครคิดว่าวันนี้เนี่ยผมมาช่วยเพื่อนเป็นงูใจดีใจดีและสำเร็จแน่นอน อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์1แชร์ด้วย ให้ถึง 1,000 ไลค์ 1,000 แชร์ ถ้าคุณไม่กดงูจะไปจกคุณ คุณผู้ชมเห็นไหมว่าตรงนั้นคืออะไรฮึ ปุ่มไลค์ไง ถ้าไม่กดไลค์ผมมาสั่งปิดเกม Roblox ถาวร โอ้และดูร่างกายผมตอนนี้ ผมเป็นงูที่มีออร่ามากที่สุดในโลก Minecraft แห่งนี้เลยว่าไหมและแค่นั้นไม่พอดูช่องเก็บของผม โอ้ นี่คือพลังที่ผมมีในการจากการแปลงร่างเป็นงูอย่างนั้นเหรอเฮ้ยนี่มันเยอะมากเลยไม่ใช่เหรอแต่พลังแต่ละอย่างนี่มันเหมือนเป็นการพลังในการช่วยเหลือผู้เล่นหมดเลยเนี่ยงั้นแสดงว่าผมต้องช่วยเหลือ player สินะในวันนี้ แล้วว่าแต่ player ของเราคือใคร วูซูโรไอ้นี่เป็นเพื่อนของผมนี่หว่า มันทำอะไรอยู่เอ้ยข้างหน้านี่บ้านคุ้นๆอย่าบอกนะว่าบ้านซูโรอะ
เอ้ยไม่เล่น Minecraft คนเดียวมาตั้งนานละเฮ้ยรู้สึกสบายใจจริงๆเลยที่ได้กลับมาเล่น Minecraft โอ้ยนี่เราทำเหมืองทำแร่ ว่าแต่มันต้องทำยังไงนะฟาร์มเนี่ยปกติมีคนทำให้กินรอบนี้ไม่มีใครทำให้กินเลย
และแน่นอนว่าภารกิจของผมในวันนี้เนี่ยผมต้องพิสูจน์ตัวเองว่าผมเป็นงูที่มีประโยชน์มากที่สุดในโลก Minecraft เว้ยเพื่อเอา Guinness Book และนั่นไอซูโรไม่ใช่เหรอเพื่อนของผมนี่หว่า
โอ้ตอนนี้ฟาร์มของเราก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราเข้าบ้านไปพักผ่อนกันดีกว่ารู้สึกมีความสุขจังอ้าวแล้วมาอะไรเนี่ยงูเหรอมาหามีงูได้ไง ไป
อ้าว
อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งนอนดีกว่า
อ้าว ยังไม่ทำอะไรเลย เอ้า
ไปเลยไอตัวผิดแปลกไม่มีใครยุ่งกับแกหรอกไอ้งูเขียว
เป็นงูเขียวผิดตรงไหนเนี่ยผมเป็นงูที่มีประโยชน์มากที่สุดนะเว้ยไม่ได้การละ ตอนนี้ซูโรมันทำอะไรอ่ะ เหมือนมันกำลังจะพยายามมาต่อเติมบ้านเพิ่มหรือเปล่า ไม่อาจจะหมด
ได้ต่อเติมใหม่ซะหน่อยดีกว่าโอ้ยไม้หมดไปเหลือไม้เลยไปตัดไม้กันดีกว่า โอ้ยนี่กูน่าเกลียดให้แกไม่ไปจากบ้านฉันอีกเหรอแกรู้ไหมความยาวลำตัวของแกนะไม่มีใครชอบแกหรอกเว้ยเขาชอบแบบมีซิกแพคมีขาแกนะไม่มีขามีแต่หัวกับหางตัวอะไรประโยชน์แบบนั้นจะทำอะไรกินได้
แล้วงูนะ แล้วงูเราไม่มีซิกแพคยังไงวะนี่ไงเป็นก้ามัดๆเลยไม่ได้การละอย่างนี้ภารกิจในการเป็นงูที่มีประโยชน์ที่สุดในโลกใบนี้ผมมันล้มเหลวแน่นอนแต่ไม่เป็นไรผมว่าเราต้องพิสูจน์ตัวเองว่ะผมต้องจับตามองเจ้าหมอนั่นไปเรื่อยๆระหว่างที่มันกำลังตัดไม้ต้องมั่นใจว่าไอ้ฝ้าเนี่ยเพื่อนของผมมันต้องไม่เป็นอันตราย
ตัดไม้เยอะๆเอาไม้มาเยอะๆเลยเราจะได้เอาไปสร้างบ้านที่สวยงามหลังใหญ่ เผื่อแอดมินเนี่ยจะได้มาสะดุดตากับเราบ้างแล้วเราก็จะได้รางวัลจากแอดมินมาสิเราจะได้กลายเป็นเจ้าของเซิร์ฟนี้จากแอดมินเลยก็ได้ถ้าเราสร้างบ้านสวย
ทุกอย่างเป็นไปได้สวยไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอ้เดี๋ยวมันมี creeper ว่าผมมาได้ยังไงอ่ะไม่ผมต้องป้องกัน creeper มาแน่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 ฆ่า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 อย่ามาทำลายเพื่อนฉันตายซะ creeper กระจอก หมดยังหมดแล้ว creeper หมดแล้ว
โอ้ยเสียงดังเอะอะอะไรนะ นี่แกอีกแล้วเหรอเจ้าวัวนี่แกมากวนฉันไม่ใช่แต่ฉันตอนตัดไม้เนี่ยนะนี่แกเป็นอะไรบ้างไหมไปไอ้งูน่ารังเกียจไม่เป็นซิกแพคตัวเขียวไม่เป็นผู้หญิงชอบเลยสิถึงได้มากวนฉันน่ะนี่เปลี่ยนที่ตัดไม้ดีกว่า
นี่ผมเพิ่งช่วยเหลือชีวิตมันนะเว้ยเพิ่งช่วยฆ่า creeper มันไม่รู้ตัวเลยว่า creeper มันไล่กำลังไล่ฆ่ามันเนี่ยโอ้ยฉุนใครว่าผมต้องช่วยเหลือมันต่อเนี่ยใครอยากให้ช่วยต่อกดไลค์มาเลยครับโอ้โหไปดูหน่อยดิว่าเจ้าซูโรมันไปไหนแล้วเนี่ยมันทำอะไรอยู่อ่ะอุ้ยมันยืนแถวนั้นทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้น มันยืนอยู่บนหน้าเลวีนทำไมอ่ะ
เดี๋ยว จะเลิกแล้วจะมาไม่อยู่ฝั่งโน้นแล้วจะไปตัดยังไงเนี่ยกระโดดก็ไม่ได้น่าจะโดดลงไปเราตายแน่เลยอะดูมันสูงมากเลยอะ
โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อน
ทำยังไงดี
โอ้ยอย่าคิดเยอะคิดเยอะโอ้ไม่ได้การละผมต้องใช้ item ที่ต่อไป Venom Spirit Venom Speed ปล่อยพลังงูในการสร้างบล็อกก่อนเลยลองใช้หน่อยละกันยี่ โย่
โอ้
โอเคสร้างสะพานให้มัน
อะไรเนี่ย เอ๊ะเจ้าคนนี้แกทำอะไรเนี่ยนี่แกปล่อย อะไรเนี่ยเมื่อแกเหรอเฮ้ยมันกระโดดได้ด้วยโอ้โห โอ้ โหไปฟังได้ละเอ้ยฉันไม่ได้ขอให้แกช่วยสักหน่อยกูแล้วไปอยู่ตัวเขียวน่ารังเกียจไม่มีคนคบไปไหนก็ไปไม่ชอบเลย
โอ้ my god เอาไปเลยอย่างน้อยเราก็ต้องทำภารกิจไปเรื่อยจนกว่าจะเป็นสุดยอดงูหวังว่ามันคงจะแบบดีใจที่ได้ตัดไม้นะครับเราจะต้องปกป้องมันไปเรื่อยๆแล้วกันเดี๋ยวก่อนนี่ผมตามมาเรื่อยๆเขามายืนทำไมตรงนี้อีกแล้วเนี่ยโอ้มันมีเลวิน
โอ้ยไปไม่ได้อีกแล้วจะทำยังไงดีนะ
โอ้
โอ้ย
ช่วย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 นี่
แกอีกแล้วเหรอจะไม่ได้ขอให้แกช่วยสักหน่อยแต่ก็ขอบคุณแล้วกัน ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องหลอยถ้วยหลอยถ้วย เอ้
สวย
ยว่าข้างหน้ามีหมู่บ้านด้วยล่ะฉันจะบรรลุของแกหมู่บ้านนี่แหละหมู่บ้านนี้เป็นของฉันใครห้ามแต่ หมู่บ้านของฉันหมู่บ้านของฉัน
เอ้ยเย้ดีจังเลยที่เพื่อนผมมีความสุขผมก็มีความสุขเช่นเดียวกันหวังว่าจะไม่มีเรื่องร้ายเกิดขึ้นนะ
ตายซะตายซะตายซะให้หมด
อุ้ยที่อย่าไปฆ่า villager ดิเอาไปฆ่าชาวบ้านทำไมโอ้ไม่นะ
ตายซะเจ้าหมูตายซะเจ้าหมู
ถ้าเรื่องนี้หลุดไปถึงแอดมินที่ผมซวยแน่ผมโดนลงโทษแน่เลยว่ะ
แค่จะไปไหนจะไปไหน โอ้ยโอ้ยนี่พวกแกมาทำอะไรนะเจ้าพวกพีเลเจอร์รู้ไหมหมู่บ้านนี้มันเป็นของฉันนะแกรู้ไหมอ้าวอ้าว
ไม่ villager กำลังไล่ฆ่าเพื่อนผม
อ้าว อ้าวช่วยด้วย
ไม่ได้ผมต้องช่วยเหลือ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
นี่ พลังเพลง
ช่วยด้วย
นี่เจ้าผมกำลังเล่นเพลงมาหน่อยพี่เหลือเจอนิ่งไปเลยดิ
อะไรอ่ะ
เย้
พี่เลนเจอไปดูแล้วเสียงเพลงอะไร
เย้เรียบร้อยจากนั้นก็ใช้ Venom Fang จัดการมาทีเดียวเลยตายได้พวกวิลเลเจอร์แกทำลายเพื่อนของฉันฮ่า ฮ่า
นี่แกอีกแล้วเหรอเจ้างู
เออใช่แล้ว
นี่แกเขาไม่ยุ่งทำไมเนี่ยฉันคนเดียวก็จัดการได้เนี่ยนี่แกมายุ่งอีกแล้วนี่ยุ่งไม่เข้าเรื่องเนี่ยไปแกจะใส่หัวไปไหนก็ไปเลยนะจะไม่ชอบแกเลย หมดอารมณ์รู้ของในหมู่บ้านละนี่กลับดีกว่า
ไม่นะให้ผมไปช่วยเหลือผมก็โดนอีกแล้วเหรอไม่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 ผมต้องพยายามตามไปแล้วก็ให้มันเดินตามผมไม่ได้เว้ยโอ้โอ้นั่นไงผมเจอเพื่อนของผมแล้วผมต้องพยายามให้มันตามผมไม่ได้ปล่อยเสียงเพลงอีกรอบนึงตามมาแล้ว
ฮะนี่ไงแล้วเหรอเจ้างู เฮ้ยนี่แกพยายามเปิดเสียงเพลงให้ฉันตามไปอย่างนั้นเหรอฮะรู้ไว้ซะด้วยแล้วฉันไปตามงูแปลกหน้าคนแปลกหน้าตัวประหลาดแบบแกหรอก
ไม่นะ
ฮะเอ้ยแต่หรือว่าแกอยากจะเรียนรู้วิธีการเป็นคนสุดเท่อย่างฉันล่ะฮะปลาสีลุงแบบเนี้ยฮะแกอยากรู้นะใช่ไหม
มันพูดอะไรของมันเนี่ยนี่ผมช่วยชีวิตมันตั้ง3 ครั้งเลยนะเว้ย3 ครั้งมันยังคิดว่าผมเป็นคนแปลกหน้าอีกเหรอเนี่ยเฮ้ยไม่เป็นไรตามมาก็พอนี่ผมพยายามให้มันไม่ตามมาตามให้มันตามมาแย่เพราะภารกิจในวันนี้ผมต้องกลายเป็นงูที่ใจดีที่สุดในโลกและได้รับความเชื่อใจจากซูโรเพื่อนผม 100% แต่ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยผมแค่แกล้งทำขึ้นมาเพราะเป้าหมายสุดท้ายของผมนั้นผมจะพาซูโรไปยังบ้านกับดักที่ผมสร้างเอาไว้เพื่อพิสูจน์ว่าผู้ที่เป็นราชาของเซิร์ฟเวอร์ Minecraft นี้มันคืองูไม่ใช่มันฮ่า แฮ่และแน่นอนครับว่าบ้านหลังนี้เนี่ยที่ผมสร้างขึ้นมาเป็นบ้านปลอมๆจริงๆแล้วข้างในบ้านหลังนี้มันมีกับดักอยู่เห็นไหมครับโอ้ my god ผมต้องหลอกไอ้เจ้าซูโรเนี่ยมายังบ้านหลังนี้ให้ได้แล้วแต่ซูโรมันหายไปไหนซูโร ซูโรเอ้าโหไม่ได้เจอกันแป๊บเดียวหายอีกแล้วว่ายังไง
ตอนนี้เราก็ได้ไม้มาเพียบเลยสำหรับการสร้างบ้านโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรากำลังจะเริ่มต้นขึ้นเลยแต่เดี๋ยวก่อนนะฉันรู้สึกว่าเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างเลยมันคืออะไรนะอ๋อนึกออกแล้วแสงสว่างนี่เองนะเอ้ยตอนนี้มันกลางวันก็จริงแต่รู้สึกมันมืดจังเลยโอ้ยอยากได้ท็อตจังเลย
เดี๋ยวอะไร มันบอกว่ามันอยากได้ torch อะนะเพิ่มแสงไฟได้ไหมครับอะนะแต่ว่าตอนนี้ดวงอาทิตย์มันอยู่ตรงกลางเลยนะเว้ยมันจะเอา torch ไปทำไมเนี่ยแต่เดี๋ยวมันบอกว่ามันอยากได้ torch ใช่ไหมถ้าเกิดว่าผมไปหา torch มาให้มันเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นเพื่อนผมก็ได้นะเว้ยว่าจะซื้อความมั่นใจซื้อความเชื่อใจจากไอซูโรได้นะเว้ยโอเคผมว่าผมต้องหาเหมืองว่ะแล้วมีพลังอะไรในการหาเหมืองไหมเนี่ยในวันนี้ Snaking Watering คืออะไรอะถ้าผมลองกด shift ดู เอโย เอโย ผมสามารถใช้ skill นี้ในการหาเหมืองได้เหรอเอาดิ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 เย้ เจอเหมืองมาแล้วเราขุดมาอย่างนี้เรื่อยๆบอกว่าเจอนะครับเฮ้ยกว่าจะลงมาเจอเหมืองได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเนี่ยตอนนี้ปลอดภัยไหมโอเคดูปลอดภัยดีอยู่
เรื่องอะไรเนี่ยหลุมอะไรเนี่ยไมค์กามันมีหลุมแบบนี้ด้วยหรอวิกิพีเดียไม่เห็นบอกเลยลองลงไปดูดีกว่า
โอ้โห ว้าว
อะไรเนี่ยเว้ยนี่งูเหี้ยนี่หว่าอย่าไปเกะกะนี่คนจะลองมาสำรวจเหมืองดู
เกือบไปแล้วโอ้โหเพื่อนผมมันเกือบตาย
เลยไมค์ครับ
โอ้นี่มันไม่คิดชีวิตเลยนี่หว่ามันจะลงมาก็ลงมาเลยไม่คิดสนใจอะไรเลย
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะโอ้หรือว่าสิ่งนี้เรียกว่าลาวากันแน่นะอุ้ยเหมือนไอศครีมเลย
เฮ้ย
ไอศครีม
ไอ้ตะเกียบอะไรไอ้ใจเย็นใจเย็นโอ้ย
เฮ้ย ไอ้นี่ตะวงแกทำอะไรกับไอศครีม
อันตรายอันตราย โอ้ my god no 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 oh my god
โอ้ไม่กินก็ได้
อะไรของมันเนี่ย
อะไรเนี่ย รู้เรื่องเลยไปดีกว่า
วันนี้ผมช่วยชีวิตมัน5 ครั้งนะ5 ครั้งอะไรนี่มันอะไรวะเนี่ย
รู้เรื่องเลย
แล้วว่าแต่ที่นี่มันมีถ่านไหมเนี่ยมันบอกว่ามันจะมาหาถ่านมันไม่เจอถ่านสักแอ่เลยระหว่างที่เพื่อนผมกำลังหาลงหาแร่ใช้ชีวิตปกติไปผมก็ต้องสำรวจที่นี่ไปก่อนลาดตระเวนไปก่อนโอ้ my god มันจะมี monster เกิดไหมเนี่ยถ้ามีเกิดนี่ผมก็กลัวอยู่เหมือนกันนะ ตรงนี้ปลอดภัยดีโอเคเช็คปลอดภัยเรียบร้อยเรียบร้อยโอเคผมเจอถ่านแล้วผมรีบขุดไปให้มันก่อนก่อนที่ไอ้ซูโรเพื่อนผมมันจะแบบคิดอะไรไม่ดีอีกคิดแบบคิดตื้อเนี่ยคิดสั้นน่ะโอเคเยอะเยอะเยอะเลยโอ้โห my god ผมไม่คิดเลยนะครับว่าซูโรมันจะเล่น Minecraft ไม่เป็นขนาดนี้เนี่ย
ขุดเพชรดีกว่าชอบเพชรชอบเพชรผมชอบเพชรที่สุดเล
โอ้เดี๋ยวนะไม่
ย เอา
เฮ้ยคุณเพชรใช้อะไรขุดอ่ะ
เพชรอยู่ไหนอะเอาเพชรหายไปไหน
โอ้โหบ้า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 
เจ้างูแกขโมยไปเหรอ
ไม่ใช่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 
แกเอาเพชรฉันมา
นี่โยนโยนให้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 โอ้ my god
อุ้ยเพชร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 โอ้ดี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 
แล้วก็เอาถ่านไปด้วยถ่านไปด้วยถ่านไปด้วยถ่าน
อุ้ยดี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 โอ้ทานทานทานตามตำราไหมครับบอกว่าเราใช้แค่ถ่านกับเพชรในการทำทอสนี่นา
เปิดเพลงรอบมันเปิดเพลงรอบมันต่อเปิดเพลงรอบมันต่อ
โอ้ยหลุมอะไรนะ
ไปไหนวะไปไหนแล้วอ่ะโอ้ไม่นะเพื่อนผมกำลังตกน้ำใช้น้ำช่วย
น้ำอะไรเนี่ย
โอ้ my god มันลง
ไปดีกว่า
โอ้ไม่ว่ามันไม่ว่ายขึ้นมาเหรอว่ายขึ้นมาแล้วว่ายขึ้นมาแล้ว
ไปดีกว่าไปดีกว่า
โอ้ไม่นะลงไปไหนเนี่ยลงไปข้างล่างเหรอมันต้องการ diamond เพิ่มแน่นอนเลยไม่งั้นมันไม่มาหาผม ไปไหนแล้ว
เอ้ยขึ้นมาแล้วเฮ้ยตรงนี้มีอะไรด้วยอ่ะ
โอ้ไม่เจอแล้วโว้ยจะไปไหนนักหนาเนี่ยเปิดเพลง
เฮ้ยเย่ เย่
เปิดเพลง
เสียงเพลงเพลงหมดเพลงอะไรเนี่ยเฮ้ยนี่เจ้างูนี่แกทำอะไรตั้งแต่เมื่อกี้แล้วรู้ไหมมันน่ารำคาญนะเนี่ย
เว็บ เอา diamond มาเอา diamond มานี่ตามมาตามมาถ้าอยากได้ diamond ก็ตามมาเรื่อยๆเลย
อุ้ย diamond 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 โอ้ย diamond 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 ชอบ diamond
โอเคผมใช้ diamond พามันออกจากที่ก่อนดีกว่าอันตรายจัดเลยอย่านะสุดก็ออกมาได้จากถ้ำนรกบ้านนี่ละเค อันตรายชิบหายไปกลับบ้านไป
อะไรเนี่ยเฮ้ยนี่มันบ้านเรานี่หว่าในที่สุดแล้วก็ออกมาได้แล้วนี่หว่าสร้างบ้านต่อดีกว่า
ในที่สุดก็กลับบ้านสักที่
นี สร้างบ้านสูงสูงสร้างบ้านสูงสูง
ฮะ เดี๋ยวมันสร้างบ้านอะไรเนี่ยสร้างปกติก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอมันจะสร้างบ้านอย่างนี้ทำไม
เนี่ยแล้วเราจะทำการปักแสงตรงนี้มันจะได้สว่างไปทั่ว
จะปักแสงอะไรนั่นน่ะ
อย่าปักแสง
อ้าว
อ้าว ไม่ได้มีแสงเลยใช้ยังไงเนี่ยโอ้ยไม่ได้เรื่องไม่ทำแล้วงอน
โอ้ไม่
โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ย
เกือบตาย เปิดเพลงมันเล่าเปิดเพลงมันเอาใจ
โอ้ยเจ้างูแกเข้ามาในบ้านฉันเหรอบุกรุกเหรอ
No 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 no
ฮะ ออกไปเลยล่ะไปดีกว่าโอ้
โอ้ my god เอ้ยแย่ชิบหายแล้วว่ะโยนเพชรไปอีกรอบแล้วกันเผื่อมันจะตามผมมาเย้
ย ไม่ได้เรื่องละ เพชรอีกแล้วเพชรอีกแล้วเพชรอีกแล้วผมนี่ชอบเพชรจริงๆเลยผมเลยชอบเพชรผมอยากได้เพชรเยอะๆเอาไหนเพชรอ่ะ
นี่แล้วก็ปักป้ายอยากได้ ไดมอนด์มาตรงนี้เลย
เพชรหาย เอาเพชร อะไรอ่ะ ไม่รู้มาตรงนี้โอ้อะไรอ่ะนั่นหรือว่าเมื่อกี้พี่เดียบอกว่านี่คือประตู Nether ไปฆ่ามังกร
อ้าวไม่เพื่อนผมเอาโน ผม ต้องรีบตามไปก่อนรีบตามไปก่อนโอ้อย่าเพิ่งไปอะไรเลยขอร้องไม่ เข้ามา Nether แล้วไอ้ซูโรมันอยู่ไหนของมันเนี่ยอุ้ยเจอแล้วมันทำอะไรอ่ะ
Nether โอ้ย Nether เย็นจัง
โอ้มาโอ้โหมันไปหาที่แมกมาทำไมเนี่ยออกไปดัน
เฮ้ยอันนี้เหมือนไอติมเลยเหมือนไอติมโอ้ยอะไรเนี่ยเจะงูนี่แกมาทำไมนี่แกอยากขโมยของเล่นฉันเหรอ
ออกดันออก
ไม่อยู่แล้วไปกันได้
โอ้ยนี่มันพยายามจะฆ่าตัวตายจริงปะเนี่ยจะไปไหนต่อเนี่ย
เฮ้ยขุดดีกว่าขุดดีกว่า
ไม่ มันจะตายโซโล่เจอเย็นเพื่อน
โอ้ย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 อะไรเนี่ย
กลิ่นไม่ค่อยดีเลยผมรู้สึกว่ามันจะกระโดดลงไปข้างล่างไงไม่รู้อ่ะ
ไปข้างหน้าดีกว่าไปไงอ่ะขอบเฮ้ยก็เห็นเขาฟาดบงฟาดปิดอะไรด้วยอ่ะ
มาผมเตรียม item ก่อน
ยังไงกด A
มันจะไฟบินเหรออุ้ยไม่ได้การไม่ได้การ
shift S
สั่งเข้ามา
S
ก่อน
S shift S shift อ้าว
นั่น น่าที่ให้ว่าแล้วดีนะเราป้องกันไปได้
อะไรเนี่ยเจ้าโง่นี่แกทำอะไรเนี่ย
อย่าทำอย่างนั้นสร้างทางกลับไปก่อนสร้างทางกลับไปก่อนโอ้ยอย่าฟาดบิดขอร้องโอ้
อย่าไปอยู่ดิ S S
my god
S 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 โอ้ยโอ้ย
นั่นไง
อะไรเนี่ยโอ้ไปเล่นละกลับดีกว่าโอ้ย Nether ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย
ดีนะเดี๋ยวมันก็กลับอยู่
โอ้ยนี่อะไรเนี่ยนี่ของเจ้างูนี่เจ้างูนี่แกทำอะไรอีกแล้วเนี่ย
โดดไป โดดไปโดดไป
อุ้ยตรงนั้นมีอะไรด้วยอ่ะเอาล่ะฉันจะกระโดดลงไปแล้วล่ะ
เย้
เย้ โอ้ยนี่แกจะขวางฉันทำไมเนี่ย
โอ้ยดีถ้าเราไม่ขวางมันมันตายแน่นอนผมต้องอธิบายมันหน่อยแล้วกลับบ้านด่วนนี่ปักแล้วมันต้องมาอ่านให้มัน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 อ่าน
SD S ป้ายอะไรอ่ะกลับบ้านด่วนๆ
กลับบ้านเราด่วนกลับบ้านเราจะให้เพชรผมรีบตั้งประตู obsidian ก่อนสร้างประตูแล้วกัน
ขุดดีกว่าขุด obsidian
สร้างประตูกลับสร้างประตูกลับมาก่อนกลับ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 แล้วก็จุดให้มันกลับบ้าน
obsidian
กลับแล้วสวยนั่นแหละกลับไปซะ โอ้ my god อันตรายชิบหายเลยโอเคได้เวลาอุ้มสวยมันกลับไปแล้วเยี่ยมตาเรากลับบ้าง โอเคกลับมาเรียบร้อย ปลอดภัยหายห่วงแล้ว ทำอะไรของมันเนี่ย
เบอร์รี่ป่าเบอร์รี่ป่า
เอาอีกแล้วเหรอ no
เบอร์รี่ป่าเบอร์รี่ป่าเฮ้ยอย่ามาขโมยอย่ามาขโมยเบอร์รี่ป่าของฉัน เบอร์รี่ป่าของฉัน
โอ้ยไม่นะ ถ้าเรื่องไปแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ผมว่าแผนการเราไม่สำเร็จแน่เลยเว้ยโอ้เราต้องป้องกันมันก่อนละกันอย่างน้อยก็ป้องกันมันให้มันกลับไปถึงบ้านหมู่บ้านปกติก่อนโอ้ my god ท้อแท้ว่ะโอ้ my god กว่าจะนำทางมันกลับมาที่เดิมได้เนี่ยโอ้ยนานมากเลยมันทำอะไรอีกเนี่ยซูโรเพื่อน ทำอะไร
เดี๋ยวเวลาดำน้ำ
ดำน้ำก็แย่แล้วขึ้นมาก่อนกลับบ้านเร็วกลับบ้านแล้ว
โอ้ยขึ้นยังไงเนี่ย
มันตายรีบผลักรีบผลักขึ้นมาโอ้เพื่อนผมมันเป็นอะไรเนี่ย no เดี๋ยวตายขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้น โอ้ my god creeper โคตรเยอะเลยมีแต่ monster
อุ้ยวันนี้เล่น Minecraft มีความสุขจังเลยไม่ได้เล่น Minecraft แบบถอดสมองมาตั้งนานแล้ว
โอเคอย่างนี้ที่ตรงนี้ปลอดภัยดีนะครับโอ้ยสดชื่นสดชื่น
โอ้ยนอนตรงนี้ไม่ถนัดเลยร้อนเว้ยร้อนร้อนออกไปนอนนอกบ้านดีกว่าเว้ย
อย่านอนอันตราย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 
โอ้ยใครมาดูเตียง เจ้างูใช้ไม่ไหวกับแกแล้วนะ นี่ฉันมา
ขึ้นไปขึ้นไป
นี่ฉันมา
เอาไปเอาเตียงไปแล้วก็เอาเพชรไปด้วยนอนในบ้านดิ แล้วแต่มันเลยจะไหนก็เรื่องของมันเลยขอให้มันอยู่ในบ้านก็ปลอดภัยแล้วโอ้ทีนี้ผมต้องลาดตระเวนถ้ามี monster มาผมจะจัดการให้หมดเลยโอ้ my god monster มาเต็มเลยแล้วทีเรามาดิเจ้าพวกแน่จะมาเสียงเพลงตายซ้ายหมดฉันมานี่เพื่อจัดการพวกแกอยู่แล้วอย่า เวนัมแฟง พลังงูพลังงู <laughs> ทีนี้ monster เราก็ไม่ขนามือหรอกคายหมดเลยลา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 ทุกอย่างมันกำลังเป็นไปได้ด้วยดีจนกระทั่งซูโรมันได้ตัดสินใจทำแบบนี้
ไม่ไหวแล้ววันนี้ฉันจะไปแจ้งแอดมินสักทีให้มันรู้ๆไปเลยเดี๋ยวเจ้ากูเดี๋ยวมันชอบมาทำลายบ้านฉันมาทำลายความสงบสุขของฉัน
มันบอกว่าจะไปหาแอดมินเหรอ
แอดมินครับแอดมินผมโดนงูรังแก
แอดมินไหนล่ะ โน้ยไม่อยากไปฟ้องแอดมินดิเดี๋ยวก็ไม่ได้เดี๋ยวกูไม่ได้ยศรางวัลเลยบริการเราผมต้องสื่อสารกับมันหน่อยถ้าแกไม่ฟ้องฉันจะให้เพชรโอเค
ถ้าแกไม่ฟ้องฉันจะให้10 ล้านก็โอ้ยไหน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 เพชรเพชรเพชร
ตอนนี้ผมล่องหนแล้วผมดูพฤติกรรมมันก่อนตอนนี้
เอ้า เพชรอยู่ไหนเฮ้ยมันหลอกลวงด้วยว่ะ
ปากกบอะไรนี่ฉันกลับมาแล้วเจ้าสูโรเพื่อนมาดิ
แอดมินแอดมินโอ้ยไหนไหนเพชรไหนเพชร
เอาละผมต้องเปิดระบบเสียงหน่อยถ้าแกขี่ฉันฉันจะพาไปหาเพชรมาแล้ว
อ๋อไอ้แกกี่จะไปหาเพชรโอ้เพชร
เย้
ไปเลยอยู่เมโม
เห็นไหมตอนนี้มันขี่หลังผมแล้ว
ไปไปไป
หมั่นไส้มานานแล้ว
เพชรเพชรเพชรเย้
แม่ง ไม่น่าเป็นคนดีเลยเป็นคนดีมานานแล้ว
โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ย
ลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาก่อนนี่เพชรอยู่ในบ้านหลังนี้ไง
เพชรอยู่ในบ้านหลังนี้เหรอ
มานั่งก่อนนี่
อ๋อ
อยู่นี่ไปก่อนได้เวลาแล้วที่ฉันจะล้างแค้นมัน
เพชร
ลงไปเลย
เพชรไหนอ่ะเพชร ไม่เห็นมีเพชรเลย เพชร อะไรอ่ะ แอดมินพิมพ์ในเซิร์ฟเลยแล้วกัน
กลับมา
เมล
no
ง
ขอร้องู
แกงผม
อย่าฟ้องแอดมินเลยขอร้อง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 นี่ขึ้นมาขึ้นอย่างนี้ขึ้นอย่างนี้ขึ้นอย่างนี้โอเคจะฟ้องแอดมินไหมรอบนี้ปล่อยมันลงนี้
แอดมิ
ไม
น่ แอดมิน
เรื่องหาเรื่องสู้มาเลยละกันสู้เลยละกัน
โอ้ยนี่แกทำร้ายฉันด้วยเหรอฉันจะฟ้องข้อหาทำร้ายร่างกายนะ
มันเลยละกัน
เฮ้ยไม่ไหวแล้วนะฉันจะไล่ฆ่าแกเองเจ้างูบ้านี่แหละ แกจะไปไหน
ขอโทษไปแล้วแม่ขอโทษขอโทษ
ไอ้งูเฮงซวยฉันไม่ไหวต่อไปแล้วแกบอกจะให้เพชรฉันจะไม่เห็นเพชรเลยแล้วแกก็มารบกวนการใช้ชีวิตในบางครั้งของฉัน
No
<laughs> วันนี้ไมค์ครับของผมได้รับการปกป้อง
เลิก